สวัสดีครับ อยู่กับ Eat Around Bryan นะครับ วันนี้อยู่ที่ london นะ ป้าแอมเบอร์แล้วก็พี่แอนนะชวนมากินอาหารเวียดนามตรง Covent Garden นะ ตรงอะไร Garrick Street นะครับ ชื่อร้านว่า Com Viet นะฮะ นี่คือเรียกว่าสั่งให้พี่แอนกับคุณป้าเนี่ย หยุดเมาชั่วครู่เพราะเรากำลังจะรีวิวอาหารนะ เรียกว่า มากันอย่างอดอยากนะคุณผู้ชม
เลิศ
ก็คือ เริ่มจากstarter สั่งอันแรกนะ สิ่งนี้ก็คือทอดมันปลาเวียดนาม เคยกินที่เมืองไทยหนหนึ่งแต่ไม่รู้ที่นี่เป็นไงบ้างขออนุญาตชิมนะ
Okay, did we close? Okay.
ก็คือ ถือว่ากรอบข้างในคือเหมือนลูกชิ้นปลาหนุบหนุบ
ลูกชิ้นปลา อันนี้ได้นะ
ปลาออกติดเค็มๆนิดนึง แล้วมีผัก
คือน้ำ รีวิวดู
ขออนุญาตชิมปอเปี๊ยะทอด
ลองชิมไหมเนี่ย
ไส้แน่นๆมีความ
อาหารทะเลแหละ
อยากกินครึ่งหนึ่งอ่ะ
แครอท
อ่ะ
เอาครึ่งเดียวพออ่ะ
เห็ดบุญเทม
ไม่ให้ตักอีกทำไมวะ
น้องหมูสับ
ไม่ อยากแบบ
ก็สไตล์เวียดนามนะ
ทอดไงพี่มันก็เลยติดจิตไง
ปอเปี๊ยะทอดเวียดนามก็อร่อยดีแป้งอย่างนี้ก็ดี นี่คือ summer spring roll หรือปอเปี๊ยะสดนะฮะปอเปี๊ยะสดคำใหญ่มาก ปอเปี๊ยะสดก็สดชื่นดีนะอร่อย
ได้นะร้านนี้ได้
ขนมเบื้องยวนนี่คือด้านหลังทั้งพี่แอนทั้งคุณป้าแอมนี่เขาบอกดีงามกันทั้งนั้นนะฮะขออนุญาตชิมพร้อมแป้งนะชิมขนมเบื้องยวนนะ
เขาเป็นแบบไส้
คือสไตล์เวียดนาม ไส้เป็นไส้คาว อย่างร้านนี้เขาจะใส่ถั่วงอกต้นหอมหอมใหญ่
อืม
และเนื้อสัตว์ที่เขาใส่ก็คือบางร้านจะเป็นไก่แต่ร้านนี้ใช้หมูสามชั้นย่าง
ย่างหมูนะ
กับกุ้งซึ่งหมูสามชั้นย่างเนี่ยคือพระเอก
กินเต็มปาก
พวกตรงนะถ้าคุณจำได้เราเคยกินที่คอมโอเวียดนามที่ปารีสเนี่ยยังบ่นว่าขนมเบื้องยวนไม่อร่อยอันนี้ขนมเบื้องเวียดนามที่นี่อร่อยฮะโดยเฉพาะตัวหมูย่างถ่านเขาอะเป็นตัวที่ชูรสชาติทั้งหมดเลยคือดีมาก
ใช้ได้นะ
starter ที่สั่งมาทั้งหมด
ดีทุกอย่างนะ
ปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะทอดทอดมันปลาเวียดนามขนมเบื้องยวนคือดีหมด ถามว่าชอบอะไรสุด ขนมเบื้องยวนคุณป้าว่าขนมเบื้องยวนเนี่ยอันนี้เป็นเด็กอ้วนชอบกินปอเปี๊ยะทอดเพราะว่าแป้งแน่นๆไส้แน่นๆแต่ขนมเบื้องยวนหน่อยก็อร่อยแต่ว่าปอเปี๊ยะทอดรู้สึกว่าชอบสุดๆบนโต๊ะตอนนี้นะฮะคือฝั่งญาติผู้ใหญ่ชอบขนมเบื้องยวนนะฮะฝั่งเราที่ชอบปอเปี๊ยะทอดนะขอไปกินหลังกล้องละนี่คือคุณป้าแอมเบอร์กับพี่แอนนะโชว์สมนั่นแล้ว
เขาก็ดีนะ ยังไม่ได้กินต้องถ่ายตอนกินด้วยเหรอ
ถ่ายสิป้าแอมเบอร์เนี่ยอย่าลืมติดตามนะครับนิยายชื่อเรื่องสาบนะฮะโดยคุณเยาวเรศนะฮะหรือชื่อในวงการรู้จักคือคุณแม่เยาวเรศบานฉ่ำนะฮะ
เสียภาพพจน์นะคะ อันนี้แกตั้งให้ฉันเอง
เพราะ
ฉันเปล่า
ไม่คือเห็นว่าจูเลียโรเบิร์ตเขามีบานฉ่ำเราก็เลยอยากให้ป้าเราเป็นแบบเหมือนจูเลียโรเบิร์ตว่าเรียก
ทุกอย่างบานฉ่ำหมด
แม่เยาวเรศบานฉ่ำ
ที่มีจูเลียโรเบิร์ตทุกอย่างจะบานฉ่ำ
ที่ อันนี้เมาหมอยคือนี่เหตุผลที่ให้ป้าถ่ายป้าว่าเนี้ยไปอันไม่กินเนื้อนี่เป็นแบบเนื้อห่อใบชะพลูเป็นบ้านเราก็จะเป็นหมูย่างใบชะพลูนะแต่นี่จะเป็น
ใช่ถ้าบ้านเราจะเป็นส่วนใหญ่เป็นหมู
หมูย่าง อ่ะให้คุณป้าชิม เนื้อย่างใบชะพลูเป็นไงบ้างฮะใน london
หอม ได้
หอมใบชะพลูเนาะเนื้อดี
เป็นเนื้อสับนะสับมาละเอียด
อ่อนเป็นเนื้อบดเป็นเนื้อบดเนาะ
ปรุงรสมาดีมาก
ว่าติดเค็มหน่อยหนึ่งเนาะเนื้อบดอันนี้นะ
ติดเค็มนิดนึงเพราะเป็นคนไม่กินเค็มแต่ว่าโดยรวมแล้วได้เนื้อหอม ย่างมาดีสุกกำลังดีไม่สุกจนเกินไปไม่กระด้างถือว่าได้
ซึ่งว่าดีเพราะปกติบางร้านนะเขียนว่าเป็นเนื้อย่างหรือหมูย่างใบชะพลูนะแต่ใบชะพลูเหมือนเอาไปลวกให้สลดอะแต่ไม่ได้ย่างอะ
ใช่อันนี้ไม่อันนี้ย่างมีกลิ่นควันถ้ากินกับขนมเส้นหมี่นะหรือขนมจีนอะไรพวกนี้น่าจะพอดีผักด้วยอะไรเขามีมาครบชุด
นี่เขามีมาให้ นะ
น่าจะพอดี คิดว่าผ่านจานนี้ผ่านนะ
ปลาทอดยำมะม่วง
พี่แอนสายสุขภาพนะคะพี่แอนวิ่ง
อาหารสุขภาพ ถูก นี่ไง
10 กิโล
ไม่หรอกกินไม่หมด
อาหารสุขภาพก็ต้องให้คนสุขภาพดีเขารีวิวอาหารที่ทำลายสุขภาพต้องให้คนหลังกล้องรีวิว
พี่แอนวิ่ง10 กิโลนะคะ จ้อยๆเลยค่ะบางทีนี่วิ่งไป
ไบอันเนี่ยเดิน100 เมตรก็ลิ้นห้อยแล้วจ้ะ
15 ป้าขับรถค่ะป้าขับรถ
ก็อร่อยนะ ไม่รู้ว่ากินอะไรก็อร่อยหมดอ่ะก็อร่อยอ่ะ
ใช่ไหมอร่อยนะ
อร่อยอ่ะ
ถือว่าผ่านนะ เขาจะ เหมือนเขาจะเปรี้ยวน้ำส้ม
เขาใช้น้ำส้มแทนมะนาวเนาะมันไม่เหมือนกันเนาะ
ของบ้านเรามันจะออกว่า
เป็นมะนาว
ใช่เป็นมะนาวมีน้ำปลาเขาจะออกไปเชิงน้ำส้มแต่ถามว่าอร่อยไหมทอดมาดีปลาสดกรอบดี
เออใช่ ก็อร่อยดี อร่อย
มะม่วงใช้ได้ผ่านสมควรสั่งดีงามมากถ้าใครมาอังกฤษแล้วคิดถึงปลา
อร่อยกรอบ
ปลาทอดราดยำมะม่วงนะ
ซอดซอดซอด
ปลาซอด
ปลาซอดปลาทอด
ปลาทอดราดยำมะม่วง
ราดยำมะม่วงอันนี้แนะนำได้เลยอันนี้ถือว่าดีงามมาก
อร่อยดี
คือตอนที่ตัดเนื้อปลาเนื้อปลามีความสดปุยมาก
ดีงามเลยแหละ
ทอดปุยมากแล้วข้างในแบบควันฉุยขึ้นมาเธอ
น่าจะแอบไปจับจากแม่น้ำเทมส์
โอ้โหปลานั้นป้าก็เขียนนิยายมากเลยเริ่มแยกความจริงไม่ออกละ
นิยายฉันใกล้จบแล้วนะ
นี่กว่าจะ on ไม่รู้นะตอนที่เทปนี้ on air เนี่ยนิยายป้าวางแผงหรือยังก็ไม่รู้แต่ถ้าใครอยากอ่านออนไลน์อ่านที่เว็บอ่านเอา .com นะฮะ ใช่เหมือนพี่แอนบอกคือข้างนอกชุบแป้งมาบางๆกรอบเนื้อข้างในคือมีความสดแต่ว่ามีความนุ่มๆปุยๆแล้วน้ำยำเขาว่าติดหวานนิดนึงซึ่งเนี่ยเป็นคนชอบกินหวานนั้นไม่ติดเลย
ได้เลย เราก็โอเคเรารู้สึกชอบนะ
รู้สึกไม่ติด รู้สึกไม่ติดเลย ทีนี้สิ่งที่ไปอ่านสั่งเหมือนกันคือ เส้นหมี่หมูย่างไปที่ไหนแล้วแนะนำต้องสั่งก็คือเป็นเส้นหมี่กับหมูย่างแล้วก็มี
ได้เลยแหละซอสอร่อย
ปอเปี๊ยะมาด้วย เราได้กินหมูย่างในขนมเบื้องยวนมาแล้วเขากินหมูย่างมันเป็นอย่างนี้เต็มๆนะหมูย่างคือตัวเด่นตัวเองจริงเขาย่างมาแล้วก็รสชาติดี
ใช่ไหม แสดงว่าเขาย่างเตาถ่านนะไปอันว่าเนี่ยดูสิดู
เขาย่างเตาถ่านคือย่างจริงจัง
ยกให้ท่านผู้ชมดูส่วนเนี้ยเห็นไหมยกส่วนเนี้ย3
ขออนุญาตนะ
ชั้นเนี่ยให้ดูเนี่ยว่าเขาแบบไหน
เนี่ย คือเราว่าแบบต้องย่างอย่างน้อยต้องย่างเตาสักเตาหนึ่งแต่นั่นเตาถ่านนะเพราะว่ามาขนาดนี้ เพราะมันหอมแล้วแบบหมักมันมีกลิ่นตะไคร้หน่อยๆตามใจเวียดนามแบบดี
นะใช่ใช่
ร้านนี้คือดีจริงๆคุณผู้ชมไม่พูดเล่นเลยกับร้าน comviet นะฮะอยู่ตรง Covent Garden ถนน Garrick Street นะไอ้ Garrick Street ขออภัย
แกริก
Garrick Street นะฮะก็มากินกันได้ เคยไปกินคอมโอเวียดนามที่ปารีสแล้วอะเรารู้สึกว่าคืออาจจะเพราะวันนี้เราไม่สั่งเฝอเราเทียบเฝอกับร้านนู้นไม่ได้แต่ว่าอาหารอื่นๆมันมีความแตกต่างแหละแต่ว่าไอตัว
เฝอของไทยนะ
แต่ว่าหมูย่างเนี่ยที่นี่รู้สึกว่าอร่อยกว่าที่นู่นนะครับแล้วก็
ชิมหมูก็คือดี
อะไรหลายๆอย่างดีมากเลยนะอยากให้นำมาลองถ้าใครแบบเบื่อเบื่ออาหารฝรั่งประเทศอังกฤษเนาะอยากกินอาหารเอเชียที่ไม่ใช่แบบญี่ปุ่นจีนไทยอย่างเงี้ยเวียดนามก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
เส้นนี่ก็ดีไม่มีเละไม่มีอะไรลวกมาดี
ดีมากทุกอย่าง
ทำดีร้านนี้ทำดีได้เลยอะ
นะครับก็สุดท้ายแล้วนะฮะก็จะไปกินหลังกล้องแล้วไม่ใช่หรอก็ฝากนะฮะติดตามทุกช่องทางทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ใน
สับตะไคร้
YouTube Channel ทั้ง Subscribe ทั้ง Like ทั้ง Follow ทำทุกอย่างให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปที่ไหนอย่างไรนะฮะติดตามกันด้วยนะเพราะวันนี้เนี่ยน่าจะอีกยาวไกลนะครับ
แอนฟอร์ นะเขาดีนะ
ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ